ไม่ตายไปหาจานละ
กูเกิดแล้วไหนไหนไหนกูมากูมากูมา
กูหนีกูไม่มากู
ต้นไม้ใช่ไหมเอาต้นไม้ก่อนใช่ไหม
อืมอืมเอาตัว
เจ็บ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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้เลยเพื่อนได้เลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งต้นไม้ตายหนึ่ง ไม้น่ะ เกิดเกิดอีกสองอ่ะเกิดอีกสองเกิดอีกสอง
เกิดไหนเกิดไหนข้างหลังเหรอ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอเคขอแป๊บนึงขอขอ
อีกตายแล้วหนึ่ง
หินหน้าหินหินช่วยหน่อย
โอเคโอเค
ตายแล้วหนึ่ง
ก็เล่นนอกเมืองอยู่แม่งทุกรอบเอา
เออ
ต้องเล่นนอกเมืองต้องเล่นนอกเมืองแล้วเข้าไม่ได้
ไว้
ไอ้เชี่ยนี่เอากูเกิลไปเลย
ต้นไม้ใหญ่อะต้นไม้ใหญ่มันตายยัง มันเกิดมา
ต้นไม้ใหญ่อะตายตายจาน
เจ็บ
เดี๋ยวปืน จี สามหกแต่กูแม่นั่นดีกว่าไม่ใช่ จี สามหกวะ มีแล้วอ่ะมีแล้วอ่ะ
ฮะ เออดิ
กระสุนหมดว่ะ
ไม่ทันว่ะ
จานไม่ต้องกลัวจานผมเก็บของอยู่จาน จานไม่ต้องกลัวจาน
กระสุนหมดยาหมดเกิดจะเกิดจะเกิดมานะสองตัว
ไม่ต้องกลัวจานไม่ต้องกลัว อย่าไปหยองจาน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
จานมันจะยิงกูแล้วจาน
มันมันโปรเทคหมดแล้วยิงตัวนึง ตาย
จานมาเก็บปืนจาน
เก็บเก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ตรงนี้มี
จาน
เฮ้ยข้างหลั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 ง
จานมัน
ต้นไม้ต้นไม้
หลังไหน
เนี่ยนะต้นไม้ต้นไม้หน้า ตายตาย
โอ้จานมันยิงกูจาน
เหี้ยอะไรวะน่ะ
กระสุนกูทะลุกระสุนกูทะลุ
เฮ้ยจานผมมีผมมีเยอะผมมีเยอะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ จะหมดเลยเฮ้ย
กระสุนปืนยิงเคาะไม่มีแล้วนะ
อาจารย์จานนี่จานจานจาน
โอ๊ยโอ๊ย
จานจานนี่จานจานตัวไหนจาน จานมียามียงไอ้ยเก็บที่หกจานยังไม่ได้เก็บเลย
โอเคเก็บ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 แล้วเก็บแล้วถอยก่อน
กระสุนกระสุนกระสุน ไปก่อนไปก่อนจานเดี๋ยวผมดูศพไปนี่ก่อน เออเอาเออเออ
<laughs>
ไป
ใครไม่มีปืนอ่ะ
หมดแล้วปะเอ้ยเกิดเกิดอีกตัวนึง
มีมีมี
มียาเขียวปะ
เฮ้ยเกิดเกิดเฮ้ยกระเป๋าเขียวกระเป๋าเขียว
มียาเขียวปะ
อาจารย์อาจารย์เอานี่ไปอาจารย์เอานี่ไป ไม่มีอะไรเขียวอะ ไม่ใช่ปืนก็ตีเลยวะ
ทำไมกูมีสาระวะวันนี้
นะ
ทำไมกูมีสาระวะ
กูกูรอมึงแล้วบอกแค่นี้แหละ
ไอ้โลนดิสเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะมันนิ่งนานละ
โอ้ยไอ้เหี้ยเราจะลงมาฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
เหี้ย
ดิส
หายไปพอดีเลย
มีเอ็ม สิบหก ตัวหนึ่งอยู่หินไกลๆเอ้ยเกิดเกิดเกิดอีกตรงกลาง
เกิดไหนจาน
โอ้สามตัวไอ้พ่อมึงตายเถอะ
เอ้ยไหวไหวเอ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเราโดนอีกชาร์จ
โอ้ โอ้จาน หาหาหาปืนเดินเฮ้ยผมว่ามันเอาปืนมาแน่เลยว่ะ
ไกลไกลไกล
เอ้ยตี
ว่าว่า
นี่ไกลเหรอ
ตีก่อนไปยิงโดนกันไหน
อะไร อ่าโลโลโล
รับตีรับตีรับ
เนี่ย
ไม่อยู่
ตีตี
โลโล
ไม่กล้า
แล้วรับตี
โลโลโล
ยิงกูไม่กล้ายิงกู
แล้วตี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 ไปแล้ว โอ้เกิดจากการ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลังหน้าหน้าหน้า
เจ็บ
ตายตาย
ลนตาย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 
เจ็บเจ็บ
ไอ้หน้าห้องแค่นี้ต่อย
สวย
หน้ามึงมีเรื่องกูแล้ว
ไกลหลังหลังอีกตัวนึงหลังอีกตัวนึงหลังอีกตัวนึง
หลังไหน ตายตาย
สามตัวไม่ใช่เหรอวะ
หมดแล้วไง
อะไรเหี้ยอะไรมันเอาเหี้ยอะไรไปฟันมึงอะ
ยังนี่มาต่อยกูบังอาจ
ใครศพใครเนี่ยขอยานะยาหมด
มีเก็บอะไรเสร็จ
ไอ้ไก่มีมีไหนป่ะมี
เก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย
ไหนป่ะไก่มีไหนป่ะ
เก็บเลย
ฮะ
ไหนไหนไหน
ไม่มีไหนเอาไปทำหอกอะไรเนี่ย
เร็วหัวพูดผิดหัวหัวเหี้ยอะไรก็ได้
เฮ้ยคูเกอร์
หัวอันนี้นี่
ของดี
กูรู้แล้วทำไมพวกเล่น
กูกูตี้ไปครบแล้วนะยังไม่รับกันเลยเหรอ
กูไม่ไม่ได้รับ
นั่นศพใครวะน่ะ
ของ
ศพกูวะน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ศพกูไม่ใช่ศพกูไม่ใช่ศพกู
ของ
ยิงตายยิงตายไปเยอะอยู่
ไอ้เหี้ยมีมันเก็บมีไนนะ
เฮ้ยเกิดเกิดอีกเกิดอีก
เกิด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 
ที่ไหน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 
สองตัว
เฮ้ยเต็มเต็มเลยเยอะ
สองตัวเห็นไหมล่ะ
ของตัวโอ้ยสาม
สาม
โอ๊ย
สี่สี่สี่
เชี่ยแล้ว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 
เก็บปืนมาเก็บปืนมาก่อน
ถอยถอยหมอนถอยหมอน
เก็บปืนดิเก็บปืนดิเฮ้ยเก็บปืนดิ
กระเป๋าไม่มีกระเป๋าไม่มีเก็บปืนมาก่อน
เราโดนเราโดนเคาะจากไหนโอ้โหห้าตัวห้าตัวห้าตัว
บอกไม่มี
โอ้ยไอ้เอ้ย
ห้าตัวห้าตัวโอ้ อาจารย์อาจารย์อาจารย์โดนเคาะจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ทำไม
ตายหนึ่งตาย
โดนตายตายโดนตายเหลือหินเหลือหินเหลือ
อาจารย์ทำไมอาจารย์ นี่หินแม่งคอกู
เหลือต้นไม้ไงต้นไม้สองต้น ไม่เหลือต้นเหลือต้น
ตายเลยตัวนึง
หมดหมดแล้ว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 ตายหมดแล้วต้นไม้
โอเคโอเค
ไปเก็บ
เคลียร์
เหลือเหลือเหลือซ้ายนะซ้ายนะ
กระสุนปืน
เออเหลือไอตัวหินปะ
ผมไม่เกิดมีอีกตัวนึงเกิดมีตัว
เนี่ยเนี่ยมันยิงกูมันยิงกูกระสุนเอ้ยยากูหมดยากูหมด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วลงหินลงหินลงหิน
เฮ้ยหน้าหน้ากูตัวนึงหน้ากูตัวนึง
ยักษ์หน้าไหน
หน้าเกิดหน้าเกิดหน้าเกิด
เกิด
กระสุนกระสุนหมด เฮ้ยยาหมดยาหมดโอ้กูตายกูตายกูเดินไม่ออกกูเดินไม่ออก
กูฟังกูฟัง
เฮ้ยมันเอาปืนอะไรยิงวะ
เก็บเสียงอะ
เก็บเสียง เกิดอีกเกิดอีก
เทียงลงไป
เหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัว
ลงไปลง
ข้างหน้า
คุยเถอะครับ
ไกลๆเลยเหรอ
นี่ต้นไม้ข้างหน้าเนี่ย
ไอ้ซ้ายซ้ายเข้าเห็นปะ
นั่นนี่นะ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟังฟังข้างในอ่ะ
หน้ากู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 จำ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ปืนอะไรวะ
มีปืนนะ
หน้ากู
ลูกซอง
มีปืนนะช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยช่วยอยู่มันไม่มันมันไม่รู้มันไม่รู้
เอหน้ากูยิงได้ปะกระสุนเยอะปะ
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
จาน
เอลองต้นซ้าย
คุยเถอะลูกซองปะเนี่ย
อ่า
เจ็บเจ็บ
พูดอะไรวะนะ
ไป
นั่นเก็บปืนแล้วก็บัมไม่ไม่บัมมีพวกเดียว
มียาเขียวปะ
มีมีจานมีจานอ่ะ
เลือดตกอ่ะ
ศพศพศพกูไม่มีไม่มีอะไรมีเอเคนะ
เก็บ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 
ไอ้ฝั่งเอ้ยไม่ได้ฝั่งนู้นคอต้นไม้ได้ปะต้นต้นไม้หลังหน้าเรา
ได้จานบอ
เดี๋ยวฉีกให้เดี๋ยวฉีกให้
เอ้ยแต่ว่ามันจะจุดเกิดไอ้จุดเกิดเกิดมีปืนเกิดมีปืนระวัง
เอ้ยเกิดไม่อีกเกิดไม่อีกไม่ได้ละ
จานเราเราข้างในเราข้างในเดี๋ยวผมเก็บศพนี้ก่อนอย่างเงี้ย
เอซ้ายเข้าแล้วตัวนึง
เจ็บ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 จุดเกิดจุดเกิดมีปืน
ไม่โดนเลยวะ
มันวิ่งมันวิ่งขึ้นหิน
ลง
ไปจานเราไปแค่นี้กันก่อนไปจาน
เฮ้ยเอ้ามันตายเหรอ
มันตายมันตายมันตายตัวข้างหน้าตายเอ้ยเหลือเหลือเหลือล้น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 
เมื่อกี้ตาย ใครวิ่งมา
เลขเลขอะไรไก่รับพี่
รับแล้วรับแล้วรับ
อ่าเหี้ยเอ้ยคุยกดผิด
เฮ้ย จะตายเอาตาย
ตายตายตายเหลือเหลือตัวนึง
อีกมีอีกตัวหนึ่ง
เหลือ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 ซ้ายเหลือซ้าย
มีมีข้างบนนะข้างบนมีตัวนะ
เหลือซ้ายอีกเหลือซ้ายอีก
ในซ้ายซ้ายเห็นป่ะซ้ายซ้ายตรงต้นไม้เขาหัวไปแล้วจะตาย จะตายโดนตัวไปเดียว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเกิดข้างหลังเกิด
หลังไหนหลังใครหลังใคร ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ให้อยู่ให้จุ๊บให้
เจ็บเจ็บเจ็บโดนหัวสองเม็ด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมนะเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยว
เดี๋ยวจุ๊บให้จุ๊บให้
เจ็บแล้ว
เอาให้หน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวอ้อม
กระสุนมันน่าจะ จะตายจะตายสองเมตรแล้วจะตาย
เจ็บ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 
กูจะตาย ตายตายตาย
สวยสวยสวย
ตายตายตาย
เกิดเกิดมาอีกนะเกิด
ไก่ไก่เอายา
เกิดมีเกิดมี
มาอีก
ยายาไก่ยา
เอ้ยเกิด
ไหนไหน
เอายา
ชุดเต็มมั้ยน่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ทิ้งมาทิ้งมาเลยตรงนี้แหละ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนดีกว่าเรา
ไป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 
เด็ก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 
เราต้องออกจากจุดนี้
ถอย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 ไปแถว
ยี่สิบนัดได้ป่ะไก่
ทีวิ่งไปไหนวะแล้วกูดูก่อน
ได้ผีผีข้างหลังมันไม่เห็น
มันมาจากไหนวะไอตัวเฮียเนี่ยอ๋อมันเกิดเหรอมันตายเหรอ
น่าจะตายไป
กินนะเดียว โอ้ยเหี้ยมีไอ้สัส ตาย
ลอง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 
ตาย
ขบวนลงไปดักไก่เขาลงมาดักกัน ตีกันตีกันไก่รับตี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 ไปถึงไป
ไม่เออ
ลงมาลงมา
ต้องงัดเลย
กูมีกูมีกูมี
ตายเหรอ ข้างบนมีกี่ตัวมึงว่า
น่าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวป้าชิง
อืม
มึงการันตีใช่ไหมเพื่อน
บะบะ
หมุนไว้ก่อนได้ปะหมุนหมุนไว้ก่อนได้ปะ
แต่มันอยู่มันอยู่มันอยู่ มันไม่ยิงอ่ะ
มาดักกูละ
เดี๋ยวรอรอรออันนั้นรับรับตีหน่อยรับตีหน่อย
โอเค
เหลือตัวเดียวใช่ป่ะสรุป
น่าจะ ดีตบปะ
พร้อมไหม
เฮ้ยมึงเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไป มันดักตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวพี่กอดเลย
เดี๋ยวนึงมีมีมีโล่อยู่
พี่กอดเฮ้ยไม่ต้อง
ตาย
โอ้หน้า หน้าสองตัวไอ้
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะปาดแบบเจ๋งๆเฟี้ยวๆไอ้เหี้ย
โอ้โดนป้าเชงชุดเดียวไม่มีกล่องไอ้
เยอะไอ้เหี้ย
เดียว
แค่แดงว่ะ
มองเท่งอ่ะ
มีปะ
สองตัวหน้ากู
เฮ้ย
อย่างเดียว
หน้ากูสองอยู่มุมมันอยู่มุมมุมอยู่มุมฝั่ง
มุมไหน
มุมฝั่งข้างหน้า โอ้ยปืนอะไรวะน่ะ
มุมไหน
โอ้มุมมุมมุมฝั่งรถจี๊ปข้างหน้า ปืนกูหมดละเอ้ยยากูหมดละ
ไหนวะ เนี่ย
ไปหนึ่งไอ้หน้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้หน่อย ตาย
มีตัวนึงมีสองตัว
ไอ้ดิวหลอกกู
หมดปะ
เอ้ยมีตัวข้ามอีกสอง
ข้ามไหน
เอ้ยมีตัวข้ามอีกหนึ่งมีตัวข้ามอีกหนึ่งตรงไอ้โล้นอ่ะมีตัวข้ามมันตายมันตายปะไอ้ไก่ไปเก็บศพนี้เดี๋ยววิ่งไป
ตายตายตายกูยิงแล้ว
ไม่ไม่ไอ้ไอ้เหี้ยโล้นฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วมึงไม่โดดมาเก็บฝั่งนี้ไอ้เหี้ยมึงโง่
กูอยากได้ยาเพื่อน
โอ้ยซีแม็กสองอันเฮ้ย
อยากได้ยาเหี้ยมียาให้กูเนี่ยมียาให้กูเนี่ย
ไอดีเอ็กได้ว่าเฮ้ย เกินไป
ไปไกลไปฝั่งนู้นต่อไกล
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงรถนะ
ให้ผีมันเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนชื่อหนึ่งตาย
เฮ้ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันนอนอยู่
อยู่ไหน
อยู่ตรงกระสอบทรายตรงกลาง
ข้างบนอ่ะนะ
ข้างล่างดิ
ข้างล่างเนี่ย
ไอ้ตรงไอ้ข้างๆตึกอะนะไอ้ข้างหอคอย
ตรงรั้วเลยตรงรั้วเลย
ข้างรั้ว
ข้างนอกอะไก่ทางเข้า
เออ
ไหนวะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป อุ้ยเหี้ย
ขอได้ปะตัวเนี้ย
ข้างในก็มีเหรอ
น่าตัวเปล่าอ่ะ
ไม้มันอยู่นี่
อยู่ไหนไก่
เนี่ยอยู่ข้างตึกเนี่ย ไปฝั่งนู้นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลากผีให้เดี๋ยวลากผีให้ เดี๋ยว
ตายหนึ่ง
กำลังออกไก่กำลังออก
อีกตัวเมซี่เสาใหญ่
เดี๋ยวตัวข้างนอกเหรอ
เนี่ยข้างๆกันเลย
กำลังข้ามปอกำลังออกไปนึง
เออ ลากไปเออ เห็นป่ะเดี๋ยว
ไป
ไม่เห็นนะไก่
ไม่เห็นข้างบนไหนเห็นป่ะข้างบนกระสอบทราย ทุบคอนเทนเนอร์
อ๋อเห็นแล้ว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 เอาแป๊บนึงไอ้เหี้ยรถบัส
เออ เกี่ยวว่างปะ ว่างปะ
ข้ามถนน
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน
โดดปะมันโดดปะ
โดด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 มันโดดมันโดดผีไล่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 
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
น่าน่าจะกลับไป ไม่ตายว่ะตายป่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไกลไกลมันมันมันวิ่งฝั่งกูไกลวิ่งฝั่งกู รออีกนะมันจะขึ้นแล้วนะมันมันอยู่ข้างนี่ มันมันอยู่ข้างนี่เลย
เออ
วิ่งไปฝั่งได้ไก่ไปอีกฝั่งได้ไปอีกฝั่งได้ไก่อีกฝั่งนึง
แป๊บนึง
อีกฝั่งนึงมันมันยืนอยู่มันยังยืนอยู่อีกฝั่งนึง เอาเลยน่ะเพื่อนนิ่งๆเลยเพื่อนเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว
ได
ตายตาย้
ลอย
ดีว่าหน้าพี่เฮียวิ่งช้ากัน
เออเมซี่เนี่ย
เกินก็ไม่มี
บังเกอร์ก็ไม่มีควายเก็บโต๊ะเก็บเป๋าใหญ่ไว้ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูลงมาเก็บเดี๋ยวกูลงตัว เอ้ยเก็บเก็บไปเลยเก็บไปเลย